สำบายดีจ้า อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันโดนแล้วเนาะ แม่นบ่ มาคลิปใดกะมีแต่ถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้หมู่เจ้าเบิ่ง บ่ได้เห็นหน้ากันนะ แล้วกะบ่ได้มีคลิปกินมาสู่หมู่เจ้าเบิ่ง รู้สึกว่าสิเป็นโดนแล้วเนาะ แม่นบ่ คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตชีวิตเจ้าของ ว่าเป็นจั่งใด ช่วงโควิดมันนี่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงพี่น้อง กะแย่ลงอยู่จ้ะ แย่จักหน่อย เพราะว่าร้านค้าก็ปิด ขายของบ่ได้ก็ต้องปิด แม่นบ่ บัดนี้มาเฮ็ด มาขายชาไข่มุก ขายกล้วยแขก ขายมันทอด ขายเผือกทอดอยู่บ้าน มันกะ คนเนาะ เขาเจ้าก็ประหยัดเงินแบบว่า ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่ มันสิ กับสิว่านี่ก็พอได้กินแล้วล่ะพี่น้อง พอได้ซื้อกับข้าว พอได้ซื้อกับข้าว ซื้ออาหารมา หาอาหารมาเมา อาหารแมวแต่ละมื้อ <laughs> อยู่ในสวน มาหดสวน แต่ว่าบ่ได้อันนี้ดอก พ่อใหญ่อ้วนลาวนั่น เห็นบ่ ลาวอิหยังกะ เขาเอิ้นสปริงเกอร์บ่ รึอิหยังเกาะ นี่ ลาวเฮ็ดให้ข้อย ลาวเลยตนข้อย ลาวว่ามันจั่งบ่ได้หิ้ว ย่างหน้าย่างหลัง ข้อยก็เลยมาหด หดแล้วบัดนี้ก็มาตัดหญ้า ดกหญ้าดกหยัง ผัก ก็เลยคิดพ้อ ก็เลยมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังหั้นล่ะ มันก็แย่จักหน่อยเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง ยูทูบก็ ข้อยก็ เฮ้ย บ่อยากเว้าถึงแล้ว ยูทูบก็ได้ ก็นี่ล่ะ มีเวลาว่างคิดฮอดหมู่เจ้าก็เป็นว่า อย่างอื่นบ่คิดแล้ว อย่างอื่นบ่คิดหยังแล้ว คันคิดฮอดหมู่เจ้าข้อยก็สิมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังจั่งซี้นะ คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตชีวิตเจ้าของหั้นล่ะว่าเจ้าของเป็นจั่งใด ก็แย่เติบหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่อ้วนลาวเฮ็ดงานก็บ่รู้ว่าเถ้าแก่เขาเจ้าสิให้ลาวหยุดมื้อใด เฮ็ดงานไปก็คือบ่มีความหวังนะพี่น้อง เฮ็ดงานไปก็บ่มีความหวัง ก็บ่รู้ว่าสิ จักสิเริ่มต้นว่าจั่งใดดีเนาะ เอาเป็นว่านั่งคุยกันนี่ล่ะ สิให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็คือสิบ่เป็นเรื่องดอก เอาเป็นว่าเรามานั่งคุยโสเหล่กันสู่กันฟังนี่ล่ะเนาะ บาดทีนี้ข้อยก็บ่ได้ขายของ รายได้ก็บ่มี รายได้ก็บ่มี มาขายของจิ๊กๆ ก๊อกๆ อยู่บ้านก็พอได้ซื้อข้าว บางมื้อก็ได้ขาย บางมื้อก็บ่ได้ขาย ก็บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดอิหยังคือกันพี่น้อง จับต้นชนปลายชีวิตอิหยังก็บ่ถูก แบบเฮาก็บ่ทันได้อยากลงทุนเฮ็ดอิหยังหลายนะ บ่อยากลงทุนอิหยังหลายนะ ช่วงนี้น่ะแหม มันก็เลยเป็นติดๆ ขัดๆ สิเฮ็ดคลิปก็พอยึกๆ ยักๆ สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็พอกำเกิ่ง พอเกิ่งๆ กลางๆ นี่จ้ะ บาดทีนี้ภาระที่ต้องมาแบกรับเนี่ยมันก็หลายเด้ บัดนี้ค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็หลาย ลูกก็เรียนหนังสือ เทิงค่าใช้จ่ายในบ้าน จิปาถะซุอย่างซุแนว เทิงหมาเทิงแมว เว้าเรื่องหมา เอ้ย เว้าเรื่องแมว เว้าเรื่องแมวอยู่ในเรือนข้อยตอนนี้ ข้อยรับมาอุปการะเลี้ยงไว้ในตอนนี้ 21 ตัวพี่น้อง แมว 21 ตัว ที่รับมาเลี้ยงดูอยู่ในบ้านตอนนี้นะ ก็เพิ่งไปรับคอกใหม่มา อิหยังล่ะ โอ้ย ต้นมอนเบอร์รี่มันซูนกล้องข่อยตึกๆบ่หั้น งึดหลาย อันนี้ก็ได้ ไปรับมันมาคอกหนึ่งก็ 6 7 8 9 ไปรับมาเก้าตัว ไปรับมาใหม่อีกเก้าตัว หลายคนก็ท้วงข้อยเดะ ว่ามันหลายเกิน พ่อใหญ่อ้วนลาวก็ท้วงว่ามันหลายเกินแล้ว มันเกินไปแล้ว เกินที่ภาระเฮาที่ โอ้ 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 ห่าน เสียงดังแฮงบ่พี่น้อง เพราะว่าข้อยตั้งกล้องตรงนี้มันสิเหมาะพอดีหั้นนะ คันไปวางหม้องอื่นมันก็ เดี๋ยวก็ย้อนแสง เดี๋ยวก็นั่น เดี๋ยวก็นี่แหน่จั่งซี้นะ ก็เลยได้มาตั้งนี่ มาวางว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ลาว อั่น เฮ็ดไอ้ขาตั้งไฟ เขาเจ้ามาว่าจ้างลาวไปเฮ็ดไฟ <laughs> เดี๋ยวเด้อ สิเป็นเรื่องเป็นราวแหน่ก็แล้วบ่ได้ล่ะ มันเป็นจั่งใดบุนี่ นี่นะ ข้อยเฮ็ดคลิปมันสิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง บาดทีนี้พ่อใหญ่อ้วนลาวก็ว่า แมวมันหลายโต ภาระมันหลายเกินแล้ว มันแบบ มันเกินพิกัดความรับผิดชอบของเฮาแล้ว แต่ทีนี้ข้อยดูแลเพิ่นมา ข้อยเลี้ยงเพิ่นมา มันก็โดนปีแล้ว แมวก็ใหญ่แล้วนะ คันสิให้ข้อยปะข้อยทิ้งเพิ่น ข้อยก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ข้อยเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ แมวชุดที่ย้ายมา ชุดที่สิย้ายมาทีหลังเก้าตัวเบิ่งหนึ่งหั้นก็คือ สิเว้าอดีตสู่ฟัง สิเว้าอดีตสู่ฟัง แมวนางเตง เพิ่นปกติเพิ่นก็มีผู้ดูแลเพิ่นอยู่เดะ อยู่ปั๊มน่ะ ที่ข้อยเปิดร้านขายของอยู่นั่น เพิ่นก็มีผู้ดูแลเพิ่นอยู่ แต่ทีนี้ว่าสุขภาพเพิ่นบ่แข็งแรง สุขภาพเพิ่นบ่แข็งแรง ผู้ที่เลี้ยงดูแมวนางเตงกับลูกเพิ่นอยู่นั่นนะ เพิ่นเป็นแมวจร เพิ่นหลงมาแล้วเพิ่นมาขอกินข้าว ผู้ดูแลเพิ่นนั่นก็เลยดูแลเพิ่น ให้ข้าวให้น้ำเพิ่น แต่ทีนี้สุขภาพร่างกายเพิ่นบ่ดีนำ อันลูกสาวเพิ่นก็มารับเพิ่นไปอยู่นำ แล้วทีนี้ด้วยความจำเป็นที่ว่าเพิ่นย้ายแมวคอกนี่แหละ แมวนี่ นางเตงนี่ย้ายไปอยู่นำบ่ได้ เพราะว่าอยู่หั้นเพิ่นเลี้ยงหมาพิทบู หมาพิทบูอยู่หั้นมันบ่มักแมวพี่น้อง แมวหลงเข้าไป แมวนั่นเข้าไป โอ้ย เพิ่นว่านั่น มันเป็นตาเหลือโตนว่าซั่น เพิ่นก็เลยย้ายแมวนางเตงไปอยู่นำบ่ได้ ที่จริงเพิ่นก็อยากเอามันไปอยู่นำอยู่เดะ แต่ว่าหมาพิทบูมันสิบ่ถืกกันนะ มันสิอยู่นำกันบ่ได้ เพิ่นว่านั่น เพิ่นก็สิคิดเหลือโตน เพิ่นก็เลยมาคุยกัน ปรึกษากันกับข้อยว่าสิเฮ็ดจั่งใด ตอนแรกข้อยก็คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิด คิดบักอย่างหนักเด้พี่น้อง เพราะว่าเวลาผู้ดูแลเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็พาลูกมาขอข้าวข้อยกิน มาขอข้าวอยู่เรือน อย่าสะกิด เฮ้ย ใบกะเพรานี่กะ มาขอข้าวอยู่ร้านข้อยกิน เพิ่นหิว ผู้ดูแลเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็พาลูกเพิ่นต๊งเต็งต๊งเต็งต๊งเต็งย่างมาขอข้าวอยู่นำข้อยกิน ข้อยก็เหลือโตน ข้อยก็คลุกข้าวใส่ปลาทู เอานั่นเอานี่ให้กินจั่งซี้นะ มันก็เลยกลายเป็นความผูกพัน กลายเป็นความผูกพันไปโดยที่บ่รู้ตัวเลย ทีนี้ผู้ดูแลเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็เลยมาถามข้อยว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดดีกับแมวคอกนี้ ข้อยก็คิดแล้วคิดอีกอยู่เด้ ข้อยก็ แม่นบ่ล่ะน้อ พ่อใหญ่อ้วนลาวสิรับภาระสิหยังไหวบ่น้อ บาดนี้ก็อุกอั่งเติบอยู่เด้ ข้อยก็เลยมาเว้ากับ มาถามพ่อใหญ่อ้วนฟังว่า เนี่ย เพิ่นจั่งซี้จั่งซี้ ไปจั่งซี้จั่งซั้นน่ะ เจ้าสิว่าจั่งใด พ่อใหญ่อ้วนเพิ่นก็คิดอยู่เด้ แต่ทีนี้มันเลี้ยงง่าย แมวคอกนี่นะ นางเตงกับลูกเพิ่นเลี้ยงง่าย พ่อใหญ่อ้วนก็เลยว่า เออ ก็จั่งซั้นก็เอาไปเฮ็ดกรงให้เพิ่นอยู่บ้าน เอาไปเฮ็ดกรงให้เพิ่นอยู่บ้าน ย้ายเพิ่นมาอยู่บ้าน มีหยังก็ให้กิน มีหยังก็แบ่งกันกิน มีน้อยก็กินน้อย มีหลายก็กินหลาย บ่มีก็ข้าวคลุกปลาแดกน่ะให้กันกินโลด ว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซี้ คันสิปล่อยทิ้งก็เหลือโตน ก็เลยย้ายมา ย้ายมาข้อยก็มาเฮ็ดกรงเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ เทิงสถานการณ์โควิดมันก็บ่ส่วงบ่เซา งานรำวงก็บ่ได้ออก งานรำวงก็บ่ได้ไป เฮ็ดนั่นนี่โน่นก็บ่ได้ โอ้ มันละติดขัดไปเบิดทุกอย่าง พอช่วงหนึ่งว่าซาไปแล้วโควิด คนบ่ติดเชื้อเพิ่ม บ่อิหยังเพิ่ม บ่มีหยังแล้ว ดีใจว่าสิได้ออกงาน บาดทีนี้ล่ะจั่งใดตรวจไปตรวจมา แล้วมาวูบขึ้นมาใหม่นั่นล่ะ ก็ได้มาใหม่นั่นก็เลย โอ๊ย ตาย เฮ็ดจั่งใดล่ะน้อ บาดนี้ซั้นดอก เจ้าของน่ะบ่เท่าใดดอกทีนี้ แมวน่ะแหม แต่ว่าก็ทยอยเอาไปเฮ็ดหมันมาเรื่อยๆ ทยอย ทยอยไปเฮ็ดหมันเทื่อละโตสองโต บ่อยากให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกไปหลายกว่านี้ ภาระมันสิเพิ่มไปหลายกว่านี้ เทิงลูกคนก็พ่อง ลูกคนก็พ่อง มาลูกแมวอีก ลูกแมว 21 โต ลูกหมาสามโต ลูกคนอีกสอง ไคแหน่ผู้หนึ่งเรียนจบแล้ว เป็นทำงานทำการไปแล้ว ก็เหลืออีกผู้หนึ่ง ข้อยก็เลย มาอัปเดตสู่หมู่เจ้าฟัง สิต่างว่ามาจ่มก็ว่าได้เนาะ สู่มาจ่มสู่หมู่เจ้าฟัง อันเสียงเขาเจ้า อันนี้เด้ ข้างหลังบ้านข้อยนี่ หมู่เจ้าได้ยินเสียงเลื่อยไม้บ่ เขาเจ้าตัดไม้ยูคา เขาเจ้าขายไม้ยูคาทางหลังบ้านข้อยนี่ มันเป็นสวนไม้ยูคาที่ข้อยถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งประจำเนาะ ผู้ใดรู้จักข้อยมาแต่โดนๆ ก็สิเห็นคลิปเก่าๆ เก่าๆ เก่าๆ นี่ล่ะ เขาเจ้าตัดไม้ยูคาอยู่หว่างนั้น ก็เลยเสียงดัง แต่ว่าสิเข้าในเสียงไมค์สินี่กระดอกกระเดือเบิ่งแหน่ จักอิหยังเป็นหยังข้อยละพะเวอร์เกือบแต่อยากหัวเนาะ คลิปข้อยนี่ โอ้ย ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย งามก็บ่งามคือเขา ว่าเขาว่าซั่น ปากแดงจ้ำก้อมจ้ำแก้ม หน้าชมพูอ่องตอง คิ้วโก่งครึ่งหนึ่งอยู่ เจ้าของจักอิหยัง โว้ไปเก็บมา อยากถ่ายก็ถ่าย อยากเว้าก็มาเว้าเอาโลด นี่ล่ะก็เลยมาอัปเดตชีวิตเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่อ้วนก็จักสิแนวใด จักเฒ่าแก่เพิ่นสิเลิกจ้างมื้อใด พ่อใหญ่อ้วนก็ได้ ของข้อยก็ร้านก็ปิด มันก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มาขายของอยู่บ้าน ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คนก็ประหยัดใช้นำ เศรษฐกิจมันบ่ค่อยอันนี้ คนก็เนาะ ก็เข้าใจเขาเจ้าอยู่ อันนั้นก็ได้ ก็สิให้มาซื้อกินอยู่ว่ามันก็เอาแน่นอนกับชีวิตบ่ได้ เพราะว่าเศรษฐกิจก็แบบเนี้ย หมูก็แพง ไก่ก็แพง ปลาก็แพง มีแต่แนวแพง แพง แพงอิหยังกะด้อกะเดี้ย งึดหลาย ข้อยละปวดหัว ข้อยละกลุ้มใจ ว่าหั้นพ่อใหญ่เพิ่นมาย่างมาเอากระติก เพิ่นละแนมเบิ่งข้อย เพิ่นละว่า เอ้า มันเว้ากับไผบัด เพิ่นก็สิว่าอยู่นั่นล่ะ พ่อใหญ่ <laughs> เพิ่นมาหิ้วกระติกน้ำ เพิ่นให้เด็กน้อยมาเฮ็ดอัน มาเช็กเบิ่งอันโครงอันหลอดไฟ เขาเจ้ามาจ้างลาวไปตั้งไฟงานบุญบวชว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ให้มีอิหยังล่ะ เขาเจ้าบ่ให้อันนั้นอิหยัง บ่ให้มีชุมนุม บ่ให้มีอิหยังหลายเท่านั้นเท่านี้ เท่านี้เท่านั้น ข้อยก็บ่รู้จักนำเพิ่น แต่ว่าเขาเจ้าก็มีติดไฟติดหยังได้ ฮู้ว่าให้เป็นงานบุญจั่งซี้นะ มีไฟติดประดับประดาหน้าบกหน้าบ้านจั่งซี้นะ หลอดไฟลาวก็ โอ้ย เอาล่ะ สิเว้าไปยาวแล้วบัดนี้ โอ้ กลุ้มใจเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีน้ำใจจักเล็กจักน้อย นั่น ต้นม่อน ผู้ใดมีน้ำใจจักเล็กจักน้อย อยากซอยค่าอาหารแมว อยากซอยค่าทรายแมว ข้อยก็หลังไมค์ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ความแม่นบ่อยากเว้าเลยครับนี่ บ่อยากเว้าเลย บ่อยากเว้าในคลิป บ่อยากเว้าให้หมู่เจ้ารู้จัก มันเดี๋ยวสิเป็นการรบกวนจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซั้นนะพี่น้อง ห่าเทื่อดอกว่า เทื่อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำ อยากเฮ็ดบุญซอยเหลือแมวตาดำๆ หมาตัวน้อยๆ <laughs> โอ้ย ก็สิแอละแน่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็ได้ จักจั่งใดดอกชีวิตนี่ คลิปนี้ก็ถือซะว่ามาเว้านั่นเว้านี่สู่หมู่เจ้าฟังเนาะ มาอัปเดตชีวิตความเป็นไป นับมื้อแฮ่งสิยากลำบากไปหน้า จักอิหยัง ผู้ใดก็คือสิบ่ได้คักคือข้อยดอกติ ชีวิตข้อยนี่จักแม่นอิหยัง <laughs> พ่อใหญ่อ้วนยามลาวเมื่อยลาวก็จ่ม จ่ม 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 ยามลาวอารมณ์ดีลาวบ่เมื่อยก็ไคอยู่ แต่ว่าคันยามลาวเมื่อยนี่ โอ้ย เอาเข้าไป ต้นม่อนทรยศ เดี๋ยวข้อยสิจัดการเชือดเฉือน หนีหนีจากดอกบัดนี้ เนาะ ขอบคุณผู้ใดที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อจ้ะ ขอบคุณที่มานั่งฟังข้อยจ่มจนจบคลิป ขอบคุณอีหลีอีหลอ ขอบคุณที่ฮักกันแพงกัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณโพดโพบักโมบักอือ ขอบคุณที่บ่มีคำใดสิเว้า บ่มีแนวใดสิมาตอบแทนหมู่เจ้า เนาะ ไปแล้วบัดนี้ เอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งให้ฮั้วเบิ่งสวนจักเล็กจักน้อยพู้นน่ะ มันก็กุกกักกุกกักกุกกัก กล้องก็สั่นไปสั่นมาอยู่ เดี๋ยวสิถ่าย <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งสวนจักเล็กจักน้อยเด้อ สุดท้ายท้ายคลิป จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณกะด้อกะเดี้ยจ้า บ๊ายบาย นี่ล่ะผักข่อยก็ได้ พอได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้องเอ้ย ซื้อเขาเจ้าหลายมันก็บ่ไหวบักเขือกำลังงาม อันนี้ก็บักเขือเครือเดี๋ยวก็สิโน้มง่าเพิ่นให้เพิ่นลงไปทางนั้นให้เพิ่นต้นใหญ่ก่อนสิให้เพิ่นออกไปฝั่งพุ่น ฝั่งนี้ก็สิให้เป็นต้นมะเขือไป โอ้ย เสียงเลื่อย เสียงเลื่อยตัดไม้บ่แม่นงานกันล่ะบ่บุ บักเขือกำลังงามจ้ะ เห็นแล้วกำลังเป็นดอกแล้วบักเขือข่อยนั่นบักเขือยักษ์ข่อยนั่น กะหล่ำ กำลังสิห่อกะหล่ำกำลังสิห่อกำลังสิเป็นหัว ต้นนี้ล่ะหาหนอนบ่เห็นเท่าปานนี้จักไปทางใดหนอน คือลีดีแท้บุนี่ กะหล่ำมีอยู่4ต้นนี่กำลังสิเป็นหัว นั่นเด้บักเขือยักษ์เขาเป็นดอกแล้วเอ้ย เด้อ ผักในสวนปีนี้โอเค เพราะว่าบักหอยทากบ่มีโอ้ยนี่ข้อยไปได้อันนี้มาปลูกใหม่ ข้อยไปได้กะหล่ำม่วง นี่ กะหล่ำม่วง ได้มาหาต้น พอดีแหละให้มันพวกนี้อันเป็นหัว นี่ กินพวกนี้ไปก็สิ พวกนี้ก็สิใหญ่มาทดแทนกันพอดีเลย ก็สิได้กินไปเรื่อยๆแล้วกะหล่ำข่อย ผักเป็นละผักเป็นผักปลาลัน มันซ่อนเด้พ่ออีแม่กูเอ้ยหนีดอกบาดนี้ โซเลขี้ตาในสวนไปเลยเด้อไปอีหลีไปกระดอกกระเดี่ย จุ๊บจุ๊บ